ใต้ทะเลลึกในโลกที่เงียบงัน มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ดูเหมือนหลุดมาจากการ์ตูน ตัวเล็กๆ สีสันจัดจ้านลวดลายเหมือนศิลปะ แต่มันคือนักล่าที่โหดร้ายที่สุดตัวหนึ่งของแนวปะการัง พวกเขาเรียกมันว่ากุ้งการ์ตูน อย่าปล่อยให้หน้าตาหลอกคุณได้ เพราะสิ่งที่มันกินไม่ใช่เศษอาหารไม่ใช่พืชไม่ใช่แพลงก์ตอน แต่มันกินปลาดาว ใช่ครับปลาดาวทั้งตัว มันจะจับปลาดาวไว้กัดทีละขาช้าๆ กินทั้งที่ปลาดาวยังมีชีวิตอยู่ และบางครั้งกินได้นานหลายวัน มันฉลาดพอจะซ่อนเหยื่อไว้ในถ้ำ กินแบบไม่รีบร้อนไม่ใช่เพราะกลัวใครมาแย่ง แต่เพราะมันโหดได้เรื่อยๆ ยิ่งนานยิ่งทรมาน กดติดตามช่องปุ่มเดียว เพื่อเป็นกำลังใจให้ปลาดาวพวกนี้ด้วยนะครับ ในโลกใต้น้ำความสวยงามมักมาพร้อมกับความโหดร้าย และกุ้งการ์ตูนก็คือหนึ่งในตัวแทนของความขัดแย้งนั้น มันทั้งสวยและโหด ทั้งเล็กจิ๋วแต่เป็นฝันร้ายของปลาดาวทุกตัว โลกธรรมชาติมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น อย่าไว้ใจหน้าตาโดยเฉพาะในโลกใต้ทะเล